ง่ายๆครับ กับเมนูนี้พี่น้อง ผัดผักชูรสหรือผักแซ่บนะครับ พี่น้องที่เขาเอิ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็ตกครับพี่น้องครับ หากินหาอยากนี่ล่ะพี่น้องครับ ง่ายๆ ผัดน้ำมันหอยครับ ผักแซ่บปลูกไว้แล้วว่าผักชูรสพี่น้อง บ่ต้องเด็ดเป็นแบบน้อยๆพี่น้องครับ เอาเป็นแบบก้านๆ เวลาสุกแล้วก็จะได้ตะเกียบคีบ อู้ นะครับพี่น้อง กินกับข้าวต้มก็ได้ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ <coughs> ข้าวเจ้าก็ได้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ เมนูง่ายๆ ไปไสก็ยากพี่น้องครับ ฝนก็ตก เฮ็ดไปนำ เว้าไปนำ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ฝาปิดเอาไว้ก่อนครับ ให้มันสุกจักหน่อยหนึ่ง กระทะฮ้างพี่น้องครับ กระทะไฟฟ้า นั่น สุกแล้วบัดนี้ เริ่มสิสุกแล้ว มันสลดแล้ว เฮาก็เปิดฝาออกพี่น้องครับ สิปรุงรสได้บัดนี้ ใส่น้ำมันหอยลงไปพี่น้องครับ มักหลายก็ใส่หลาย มักหน่อยก็ใส่หน่อย ฝนก็ตก ฟ้าก็ฮ้องพี่น้อง หากินหาอยากจั่งซี้ล่ะพี่น้องเนาะ ง่ายๆ อย่ากินยากอยู่ยาก เพิ่นยังว่า ค่อยๆผัดพี่น้องครับ เห็นบ่ครับ เป็นยอดเลยครับ บ่ได้เด็ดเป็นแบบน้อยๆ เป็นยอดเป็นก้านเลยนะครับ เวลากินมันจั่งกรอบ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  นี่ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บางผู้บางคนเขาก็เอาไปนึ่งใส่ปลา เอาไปลวกกินกับป่นนะพี่น้องครับ ใส่ไข่จักหน่อยหนึ่งพี่น้องครับ ไข่จักหน่อยหนึ่ง บ่ต้องใส่หลาย แล้วแต่สิมัก เพราะว่ามันอยู่แล้วพี่น้องครับ ใส่ซอสลงไปพี่น้องครับ บีบซอสลงไป บ่มักก็บ่ต้องใส่ ปรุงรสชาติที่เฮาชื่นชอบแหละครับ มักเค็ม มักหวาน หรือว่าสิเป็นจั่งใดล่ะ เพิ่นว่าบ่มักก็บ่ต้องใส่ <laughs> แนวเค็มๆ ใส่อันพ่อใหญ่ชูลงไปพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงก็รักษาสุขภาพพี่น้องครับ ฝนตก ลงไฮ่ลงนากันนะพี่น้องเนาะ หน้าฝนไปไสก็ยากพี่น้องครับ ระมัดระวัง ใส่ซอสฝาเหลืองลงไปครับ โอ้ ฝาสีส้ม หรือว่าฝาเหลืองดอก ข้อยกับฟ้ามันแลบแลบแลบ ข้อยก็จักว่าเบิ่งถืก เบิ่งบ่ถืกดอกตอนนี้ <laughs> อายุมันก็ อานามมันก็โอเคแล้วพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่สอนเนาะ เอา ค่อยๆขยี้ขยี้ครับ ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วพี่น้องครับ นี่ใส่พริกแห้งลงไปจักหน่อยพี่น้องครับ พริกสดก็บ่ได้ไปเก็บพี่น้อง ฝนมันตก ตกแฮง กระหม่อมแฮงบางอยู่ เดี๋ยวสิเป็นไข้ <laughs> เดี๋ยวจะไม่สบาย รักษาสุขภาพกันนะพี่น้องเด้อ ค่อยๆขยี้ ค่อยๆคนครับ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเจ้าก็ได้ นี่ข้าวสวยฮ้อนๆนี่แฮงเข้ากันเด้ ผักชูรสนี่หรือว่าผักแซ่บนะพี่น้องครับ ไผบ่เคยเฮ็ดกินก็ไปเฮ็ดกินเด้อนะพี่น้องครับ ผัดน้ำมันหอยนี่แซ่บแซ่บพี่น้องครับ สมชื่อเพิ่นนั่นล่ะ ผักแซ่บหรือว่าผักชูรสนะครับ เฮ็ดหลายๆเมนูพี่น้องครับ เอ้า ผู้ใดบ่ได้กินข้าวก็มากินข้าวนำกัน ท่ามกลางสายฝนมาเด้อพี่น้องครับ กินข้าวนำกัน